Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket Idea ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานนะคะ กับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีค่ะ วันนี้ชวนมาดูบทเรียนการลงทุนในยุคโควิด สิบเก้า กันสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาเราพูดถึงโควิด สิบเก้า เนี่ย แม้จะเป็นช่วงเวลา หนึ่ง ปีเต็มแล้วนะคะ ที่เราอยู่กับโรคนี้ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ายังไม่สามารถวางใจได้เนื่องจากหลายประเทศแม้จะมีวัคซีน แต่ก็มีความกังวลเรื่องการกลายพันธุ์ของเจ้าเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือแม้แต่เอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นจากวัคซีน ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับการ proof นะคะ หรือว่าการทดสอบหลายต่อหลายครั้งทีเดียว วันนี้เลยชวนมาคุยค่ะว่าเราคงหลีกเลี่ยงการอยู่กับโควิด สิบเก้า ไม่ได้ อีกในหนึ่งคือเราควรปรับตัวเพื่ออยู่กับสถานการณ์แบบนี้นะคะ ที่คงจะคล้ายกับโรคโรคหนึ่งที่เป็นโรคประจำฤดูไปในมุมของหลายเจ้าที่ออกมาพูดตรงกันนะคะ ทีนี้แล้วเราจะเรียนรู้อะไรจากบทเรียนในครั้งนี้รวมถึงควรปรับพอร์ตหรือแผนในการลงทุนอย่างไรนะคะ วันนี้มีมาฝาก ห้า ข้อด้วยกัน ข้อแรกเลยนะคะ ควรจะมีแผนการลงทุนค่ะ คือเฟิร์นเพิ่งไปอ่านเจอเรื่องหนึ่งในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า financial samurai dot com นะคะ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยออมเงินเนี่ยน้อยกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ นี่คือช่วงก่อนโควิด สิบเก้า ด้วยซ้ำนะคะ แม้ว่าคนส่วนใหญ่จะรู้นะคะว่าเราควรออมหรือลงทุนอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะคะ เรากลับออมน้อยกว่าสิ่งที่เรารู้ พูดง่ายๆก็คือคนส่วนใหญ่รู้ค่ะ แต่ไม่ค่อยทำนะคะ เราคิดว่าเรารู้ แต่สุดท้ายเราทำไม่ได้ตามสิ่งที่เรารู้ ดังนั้น Investment plan หรือว่าแผนการลงทุนจึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เฟิร์นถึงชวนทุกคนเนี่ยลงทุนด้วยหลักการ ดี ซี เอ นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการตัดอารมณ์ ตัดข้ออ้าง แล้วก็เป็นการสร้างวินัยที่ดีมากเลย แน่นอนค่ะ มันไม่ได้ตอบโจทย์ในทุกสถานการณ์การลงทุนหรอก บางครั้งนะคะ การ ดี ซี เอ ในช่วงเวลาตลาดแย่ๆเนี่ย มันอาจจะทำให้ต้นทุนของเราไม่ได้ดีมากนักนะคะ เพราะว่าเราซื้อสูงไปต่ำถูกไหมคะ แต่ในระยะยาวเนี่ย เฟิร์นยืนยันนะคะ นั่งยันนอนยันเลยเนี่ย เฟิร์นทำมา สิบห้า ปีกว่าแล้วนะคะ ว่า ดี ซี เอ work ค่ะ work กว่าการลงทุน lump sum เป็นก้อนนะคะ แต่เราอาจจะแบ่งส่วนได้ ไม่จำเป็นต้อง ดี ซี เอ ทั้งหมดนะคะ บางครั้งเรามีรายได้จากงานพิเศษนะคะ อย่างเฟิร์นก็จะมีรายได้จากหลายทางเนี่ย ถ้าเป็นรายได้ที่เป็นแบบ ad hoc มาเงี้ย เฟิร์นก็จะใช้หลักการ lump sum บ้าง อย่างช่วงจังหวะที่หุ้น ลงมาหนักๆเนี่ยนะคะเฟิร์นก็ถือว่าเออเป็นโอกาสที่ดีในการเข้าไปซื้อของดีราคาถูก แต่ ดี ซี เอ ก็ยัง ดี ซี เอ ตามปกตินะคะ ตามสัดส่วนที่เราตั้งใจไว้เมื่อเทียบกับรายได้ที่เราคาดการได้ในแต่ละเดือนอยู่แล้วนะคะ จึงอยากให้วางแผนการลงทุนและทำตามแผน ถ้าคุณทำตามแผนได้คุณก็จะทำตามเป้าหมายได้ไม่ยากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายด้านไหนก็ตามนะคะ อันนี้คือเรื่องแรกวางแผนการลงทุนและทำตามแผน สอง คือจัดสรรสินทรัพย์นะคะ ย้ำอีกครั้งการกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์หลากหลายประเภทจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้ในทุกสถานการณ์ เช่น แม้ว่าจะเกิดวิกฤตขึ้นนะคะ อย่างช่วงเวลาเนี่ยหุ้นเทคเนี่ยร่วงหนัก แต่ถ้าเราเนี่ยยังลงทุนหุ้นในกลุ่ม value กลุ่มวัฏจักรอยู่บ้างนะคะ ไม่ได้มีการเทพอร์ตไปในหุ้นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยเราก็ยังประคองพอร์ตของเราให้เขียวอยู่ได้ไม่ยากนะคะ อย่างวันก่อนนะคะเฟิร์นก็ชวนดรพีทมาแก้พอร์ตแดงให้หน่อย บอกว่าอ่ะแนะนำหน่อยซิพอร์ตแดงทำยังไงดี ดรพีทก็พูดชัดตั้งแต่ต้นเลยบอกว่า ใครไม่เคยพอร์ตแดงเท่ากับไม่เคยลงทุน ย้ำอีกครั้งนะคะ คนไม่เคยพอร์ตแดงเท่ากับคนไม่เคยลงทุนชัดเจนค่ะ เพราะถ้าคุณลงทุนมาอย่างน้อยหนึ่งรอบเศรษฐกิจเนี่ยหรืออีเวนต์สั้นๆ แค่ช่วงเวลาหนึ่งปีมาเนี้ยมันต้องมีบางจังหวะที่เราพอร์ตแดงบ้างแหละ และนั่นก็จะทำให้เราเข้าใจสถานการณ์หรือว่าความผันผวนที่เกิดขึ้นจากโลกของการลงทุน แต่สิ่งสำคัญคือต้องไม่ประมาทแล้วก็จัดสรรสินทรัพย์การลงทุนตามความเสี่ยงที่เรารับได้สะนะคะ ส่วนที่สามคือควรบริหารและจัดการเงินหน้าตัก เงินหน้าตักก็คือเงินที่เราจะอุ่นใจได้ว่าเฮ้ยเราจะสามารถจัดสรรไปตามจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ เช่นสมมติหากเกิดเหตุฉุกเฉินเราก็มีเงินก้อนหนึ่งที่ประคองชีวิตประคองค่าใช้จ่ายของเราไปได้ระยะเวลาหนึ่งนะคะ หรือถ้าเรามีโอกาสในการลงทุนเราก็ยังมีสภาพคล่องพอที่จะไป capture โอกาสนั้นนะคะ หรือแม้ว่าเราขาดทุนจากการลงทุนเนี่ยนะคะ เราก็ยังมั่นใจว่าเรายังใช้ชีวิตได้ต่อไปโดยไม่เดือดร้อน ไม่จำเป็นต้องหวังพึ่งเงินจากการลงทุนมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนบทเรียนข้อที่สี่นะคะ จากยุคโควิด สิบเก้า ก็คือเราต้อง stop loss ให้เป็นนะคะ คือบางครั้งเนี่ยถ้าเราเห็นว่า กิจการที่เราลงทุนนะคะ กองทุนที่เราเข้าไปเลือกเนี่ยมีนโยบายลงทุนในกิจการหรือว่าในสินทรัพย์ที่ไปต่อไม่ได้แล้ว คืออีเวนต์หมดโควิด สิบเก้า หรืออีเวนต์โควิด สิบเก้า จะอยู่ตลอดไป มันก็ไม่สามารถพลิกกลับขึ้นมา สามารถดำเนินธุรกิจได้แบบเดิมนะคะ หรือรายได้อาจจะหายไปอย่างมีนัยสำคัญ แล้วก็หายไปแบบตลอดกาล forever อย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยเราควรจะต้องหยุดขาดทุนหรือ stop loss ให้เป็นเฟิร์นเองเนี่ยนะคะ ถ้าถามว่าในการลงทุนของเฟิร์นไม่ค่อยขาย สินทรัพย์ทางการลงทุนอยู่แล้วนะคะเป็นสไตล์ของตัวเองไม่ได้บอกว่าดีนะจริงๆอาจจะไม่ดีด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าเฟิร์นเองหนึ่งด้วยความที่หนึ่งก็ไม่ได้รีบใช้เงินอยู่แล้วเป้าหมายเฟิร์นชัดว่านู่นเดี๋ยวห้าหกสิบค่อยไปใช้ก็เลยค่อยๆรอให้เงินมันทำงานไปเรื่อยๆจังหวะที่แย่มากๆเนี่ยนะคะถ้าเราคิดว่ากิจการนั้นไปต่อได้เฟิร์นก็ปล่อยไว้แถมบางครั้งถ้าเห็นว่าลงมาหนักมากเป็นโอกาสก็เข้าไปซื้อเพิ่มด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าเงินใหม่ก็จะเติมไปยังอุตสาหกรรมใหม่ๆนะคะที่เราเห็นว่าเป็นเทรนด์ในโลกอนาคตแต่ช่วงจังหวะหนึ่งที่เฟิร์นมีการขายขาดทุนไปหรือว่าทำ cut loss ไปเยอะๆก็คือกองทุน แอล ที เอฟ ที่ยังไม่ครบกำหนด วิธีการเฟิร์นก็คือเฟิร์นก็ทำการย้ายกองทุนนะคะซึ่งโอเคบางเจ้ามีค่าธรรมเนียมบางเจ้าไม่มีนะคะการตัดขาดทุนของเฟิร์นก็คือเฟิร์นดูว่าธุรกิจของกอง แอล ที เอฟ ที่เฟิร์นมีอยู่เนี่ยไปต่อยังไงนะในยุคหลังจากนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเก่าธุรกิจขนาดใหญ่ถ้าไปต่อได้กิจการไปต่อได้อ่ะโอเค เราอยู่กับคุณต่อแต่ถ้าบางอย่างเราดูแล้วเหนื่อยเหลือเกินแต่ในทางตรงกันข้ามมันมีกองประเภทหนึ่งนะคะที่เป็น แอล ที เอฟ ที่สามารถย้ายไปได้ แล้วก็มีโอกาสในการที่จะเติบโตได้ดีกว่านะคะเฟิร์นก็เลือกที่จะตัดขาดทุนแล้วก็ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีโอกาสทำกำไรมากกว่าในอนาคตเหมือนกันนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าดีใจที่ตัวเองตัดสินใจถูกเพราะว่าเฟิร์นทำการ cut loss ตัว แอล ที เอฟ กองทุนเดิมๆไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะแล้วก็เนี่ยลงทุนมาได้จริงๆแค่เดือนกว่าเนี่ยก็เห็นแล้วว่าส่วนที่ขาดทุนไปเนี่ยมัน offset หรือมันชดเชยจากกำไรที่ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะภายในเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะคะซึ่งขาดทุนค่อนข้างหนักถ้าใครมี แอล ที เอฟ ก็จะรู้อยู่ก็เลยจะบอกว่าเฮ้ยการการ stop loss เป็นเนี่ยนะคะแล้วก็การ rotate เงินไปยังสินทรัพย์ที่เราเห็นว่ามันเป็นโอกาสที่ดีกว่าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะคะยิ่งถ้าไม่ใช่กอง แอล ที เอฟ ที่มีข้อจำกัดว่าจะต้องลงทุนในหุ้นไทย only มากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเป็น เอส เอส เอฟ ด้วยหรือกองทุนประเภทอื่นด้วยโอ้โหคุณมีโอกาสในการที่จะ rotate เงินหรือว่าในการที่จะย้ายกองทุนในเยอะกว่ามากเลยนะคะก็เลยอยากให้ลองค่อยๆศึกษาเรื่องนี้ดูและสุดท้ายบทเรียนสำคัญที่สุดคือต้องมีวินัยทางการลงทุนค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีเทคนิคแพรวๆแค่ไหนนะคะจะสามารถซื้อถูกขายแพงดูกราฟแท่งเทียนดูเอ่อ fundamental ได้ลึกแค่ไหนแล้วแต่ถ้าเราไม่มีวินัยเนี่ยหรือว่าเราปล่อยตัวเองไปตามกระแสของตลาดนะคะที่มีความผันผวนทุกวินาทีเนี่ยรับรองว่าการลงทุนเราอาจจะไม่ทำให้เรา happy กับมันก็ได้นะคะแต่ก็ไม่แน่นะเออคือบางคนก็อาจจะมีความสุขกับการที่จะตื่นเต้นทุก สิบโมงเช้ากับ สี่โมงเย็นแหละเงี้ยก็แล้วแต่อันนี้ไม่แตะนะคะเพราะว่าเฟิร์นเชื่อว่าสไตล์ใครสไตล์เขาแต่ท้ายที่สุดก็อยากจะให้ทุกคนได้เรียนรู้แล้วกันว่าหนึ่งปีถ้าเราอยู่ด้วยกันมาแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยเราเริ่มลงทุนในช่วงเวลานี้เราเห็นทั้งตลาดขึ้น peak สุด ลงมากสุดไปแล้วเนี่ยอย่าคิดว่ามันเป็นแค่ปีเดียวค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ตลอด ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี หรือ อีเวน สามสิบ ปีของการลงทุนของคุณนะคะ อยู่กับมันให้ได้ แล้วก็เข้าใจมัน แล้วก็เรียนรู้ไปกับมัน ที่สำคัญคือหาโอกาสจากมันให้ได้ แล้วคุณก็จะลงทุนอย่างมีความสุขแน่นอนนะคะ มันไม่ใช่แบบเรื่องทั้งหมดของชีวิตหรอก แต่มันเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้เฟิร์นเชื่อแบบนั้นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ Pocket Idea ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับ ห้า บทเรียนการลงทุนในยุคโควิด สิบเก้า สวัสดีค่ะ